เจ้าประคุณบุญล้นเลิศฟ้าพระมหาธีราจารย์ท่านเอ๋ยหอมพระธรรมดังสุมาลีบานเบยลมรำเพยช่วยเชยกุนกินมา อารามงดงามเรื่องรุ่งท่านบำรุงทำรงรักษา กุนเกื้อโอบเอื้อเมตตาพองศรัทธาให้อยู่รอดปลอดภัยมโนมัยชุ่มโชคช่ำเย็นปวงทุกเข็นไล่เว้นเสื่อมสลายสั่งสอนธรรมทั่วโลกากว้างไกล โปรดเวในพ้นวงวัฏสงสาร มันในพระธรรมเป็นเลิศแสนประเสริฐเพลิดพรายผสมพานเกรือกองเกียรติคุณไพศาลพระเถราจารย์อเนกอนันต์บุญ ญา